เข้าไทย
น้องธิดาลาวมาไหว้คุณย่าก่อนเดินทางกลับไปสู้งาน
มาไหว้
ที่เมืองไทยนะครับ
ขอพรจากย่าแล้วก็เดินทางนะลูกนะ
ไปเลยดีแห้งนางเอ้ยโชคให้มาให้ลำไปด้วยให้อยู่ดีแห้งเดี๋ยวมีโตไป ไปฆ่าไปทั้งใดก็บ่ให้ฆ่ามาทั้งใดก็บ่ให้โค้ง ให้มีผู้หักผู้หอมมีผู้หักผู้แพงเดี๋ยวนี้โตไปเลยนางเด้อ ให้เพิ่นมีผู้เบิ่งผู้แย่งไปทางใดหั่น ไปไปโอ้ยนางนี่ฉันสวยฉันรวยเพราะว่าฉันงาม
ครับ น้องๆตามมาส่งพี่ธิดาลาวเอานี่ดิ สบายดี
นางเลย
โอ้ยผู้ใดนั่นผู้ใดนั่นผู้ใดนั่น
ธิดานี่ใคร
ผู้ใด
ตุยตุยนั่น
ผู้ใดตุยตุยมาแล้วว่าซั่น ผู้ใดตุยตุยเนาะว่าซั่น อืม
ครับ
แล้วบอก เอาแล้วเขาอะนะเขาให้แล้ว
ได้แล้ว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 
เพราะว่าเขาเตรียมไว้ให้แล้วนะให้พอได้กิน
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อ่าบ่ได้เฮ็ดหน้ากับห้องเพลงให้พังเลย
พอเฒ่าเอาเขาให้สองสอบกินเนี่ยมันเบิด
กินในเมด
บ่ได้เฮ็ดหน้านะบ่เท่ากับห้องเพลงบ่เท่าพังกับบ่เท่าเขาให้กิน อ่าอยู่ดีมีแฮงเด้อ
ปะเฒ่าน้องธิดาลาว
อ่าเบอร์ คำมันอยู่บ้านให้เดียว
อืมสิซักยาให้สโลมให้
ซักยาให้เลยใส่น้ำเกลือให้เพราะมันตุยเด้
บ่
ทางนี้ได้ได้หุ่นดีๆเด้
ตุ้ยบ่ได้ตุ้ยบ่ได้นักร้อง
สักยาขี้กระตือบ่
ฮะ
สักยาขี้กระตือใครบ่ ขี้กระตือได้
เดี๋ยวเอา
ไม่ขี้กระตือเต็มท้องอยู่นั่นน่ะ
ขี่กระตือกแป้
บ่ได้มีนะ
ที่ล่าเล่า
ก้มลงกราบดี
ไปยังไง
ก้มลงกราบคุณตาดีๆลูก
บ่
ก้มลงกราบพ่อเฒ่าดีๆ อืม พ่อเฒ่าดีๆ อืม อืม
อ้าว อยู่ดีไม่แห้งเด้อ สู้สู้สู้กับเรียนกับงาน
กอดพ่อเฒ่าแล้วก็เดินทางเลย
พ่อเฒ่า
โอ้ยกอดไปก็ขึ้น
พ่อเฒ่าอย่าเดินแรงนะ
อย่าเดินแรงนะเป็นเป็นเป็นแม่มารอ่ะเป็น คนท้องอ่ะอย่าเดินแรงเดี๋ยวจะออกนะ ไม่ได้ดูเด้
ดูประกบ
เอออ่ะบอกพ่อเฒ่าเด้อบัดนี้เดินทางแล้วเด้อพ่อเฒ่าเด้อ
ปลอดภัยด้วยนางเด้อ
โอ้
ไป
เจ็บอย่าไข่เด้อ
มาอีกแล้ว
ใช่ล่ะใช่ล่ะ โอ้ยนั่นเนี่ยพ่อเฒ่ามาเฒ่ามา
เอ้า
อืม ไปแม่หาหายาตุ้ยบัดนี้ไป อืมจะไปกอดอุ้มเพิ่นเด้อ
ครับความกับคืนเลยบอก
ครับ
ให้ล้มเก่งเด้อ อย่าดื้อ ให้ฟังตามเพิ่น
นางเลย
เด้อ คนบอกอะไรให้ฟัง ปั่นเขา ดับปั่นเขา ไปตัวไปไทย ไปตู้หาดิ ไอเด็กมีสวรรค์ ใจปั่นเขา
คนตุยบางแง่คนตุย
เฮ้ยหนูกอดไม่พุ่มเลยนะตุ้ยเกินไปอ่ะลดน้ำหนักเลยนะ
เอามาให้อ่านเนี่ย ไปจุดดีนี่เองนะ
ทีนี้เราเดินทางกันได้
ไป เดินทางกลับครับ
อันชุบใหญ่ไหม นักร้องว่าได้สุดมาได้สุดนี่ค่ะ เราเบาเดียวว่านักร้องว่าที่น้อยนี่ว่ะ นักร้องว่าละ
เอา
เดินทางปลอดภัยเด้อโชคหมานร่ำรวย